สวัสดีครับ ดิวอสังหาเมืองคอนนะครับ วันนี้จะมาแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับ จริงๆในส่วนของช่อง YouTube นะครับ ชื่ออสังหาเมืองคอนนะครับ หลักๆที่ผ่านมาผมก็ลงเน้นเหมือนลักษณะการพาไปชมบ้านที่ดินอะไรพวกนี้ครับ ซึ่งซึ่งวัตถุประสงค์หลักๆจริงๆก็จะเหมือนทำการ ส่งลิงก์รายการพวกนี้แหละครับ ให้ลูกค้า แต่ ผมมองในส่วนของ อยากจะให้คุณค่าหรือว่าให้ความรู้หรือว่าแชร์ประสบการณ์ กับเพื่อนๆที่มาติดตามช่องผมมากกว่านะครับ ก็เลยคิดว่าหลังจากนี้ผมจะเน้นเป็นลักษณะเหมือน มาแชร์ประสบการณ์ ให้ฟังนะครับผม จริงๆในส่วนของทางผมเนี่ยครับมีประสบการณ์ในส่วนของด้านอสังหามา ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ตอนนั้นผมยังอยู่กรุงเทพมหานครนะครับ ผมได้ลงทุนในส่วนของซื้อคอนโดปล่อยเช่า นะครับ แล้วก็ คือเราได้เรียนรู้ได้เรียนรู้ทั้งในส่วนของ การขอสินเชื่อต่างๆ ฐานรายได้เท่าไหร่ถึงสามารถกู้ได้ เพราะว่าตอนที่ผมซื้อคอนโด ผมก็ใช้สินเชื่อ ซึ่งในช่วงระยะเวลานั้นผมก็ยังมีผ่อนบ้านอยู่ นะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวอาจจะแชร์ประสบการณ์นะครับในช่องนะครับให้ได้ รับฟังตรงนี้กันอีกทีหนึ่ง ก็ประมาณสักปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ผมก็ เรียนรู้ที่จะขาย ขายบ้านขายคอนโดนะครับ เพราะว่าผมมีแผนที่จะต้องกลับมาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ในจุดจุดนั้นเองผมก็ได้เรียนรู้ในการขาย เรียนรู้เรื่องตัวแทนการขายบ้าน คอนโดอะไรพวกนี้ครับ ศึกษาเล่าเรียน ทั้งในส่วนสมัครไปเรียนเป็นคอร์ส ฟังความรู้ต่างๆในช่อง YouTube ต่างๆ จนผมสามารถ อสอบเป็นสมาชิกนายหน้าของสมาคม นายหน้าอสังหาริมทรัพย์ไทยได้นะครับ เมื่อประมาณต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมก็สามารถวัดระดับ ชั้น เป็นระดับหนึ่งของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพสาขานายหน้านะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ก็ได้มีการส่งผลงานไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ใบ แต่งตั้งนายหน้า และก็ผลงานที่เราได้ขายได้จริงๆ จนปัจจุบันผมได้ในระดับสามของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนะครับ และก็ปัจจุบันเองเนี่ยผมทำงานเนี่ยผมย้ายมานครตั้งแต่ปี สองพันห้าร้ หกสิบสาม ก็ได้ทำงานนายหน้า ตรงนี้มาสองปีกว่าๆแล้ว ก็ถือว่ารายได้ทั้งบ้านและก็ที่ดินนะครับ ปัจจุบันผมก็ยังทำงานเป็นตัวแทนนะครับ ตัวแทนขายนะครับ เอ่อ อยู่ อยู่ อยู่ทุกวันนะครับผม ก็จะเจอประสบการณ์ที่หลากหลายนะครับ มีเคสโอนหรือว่าเอกสารต่างๆในการโอนพวกนี้ครับ ก็เดี๋ยวจะแชร์ประสบการณ์นะครับ หรือว่ามาแนะนำเล่าสู่กันฟังในช่องเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม ช่องของผมด้วยนะครับผม ช่องอสังหาเมืองคอนนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ